แล้วกูคลิปแล้วไปเดี๋ยวนี้คลิปมาแล้ว มีแสงใช่ปะ
แขนเฮ้ย
ไฟฉายไฟฉายไฟฉายขอไฟฉายยิ้มไฟฉายที่ใครขอไฟฉายยิ้มนี่ใจขอไฟฉายแล้วนี่ใจนี่ใจขอไฟฉายยิ้มใช่ฉายฉายมองวุดกับป๊อกอะขึ้นมาขึ้นมาได้ยังได้ยังได้ยัง
หาปอได้บ้างปอแขนหมดปะมาทะเบียนมาแล้วพี่
ตัวมึงเนี่ย
จะไปซ้ายจะไปขวากันแน่นี่วุฒิฮะเกก่อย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 ไปเกก่อยไปเกก่อยไปเกก่อยไป
คอยคอยแน่หรอก
เกก่อยไปเอาเอาเอาเกก่อยเกก่อยไฟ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 ฉายตะกี้ตีของใครอ่ะไฟฉายอ่ะฮะเออไม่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 รู้สอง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 บวุฒิสองสองบวุฒิสองสองวุฒิอันสองสองวุฒิเลยเอ็นดูมันเนี่ย
เจ้าเวสเจ้ามันไหลมันโดดเบ้น
ฮะสองสองวุฒิแล้วเออสองสองวุฒิสองสองวุฒิเหรอสองสองวุฒิเหรอคือมันหันหน่อย
หันกันเลยหันกัน
สองแฮมสองแฮมสอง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 ใกล้หน่อยฮะโอเคไอ้ยาสองปุ่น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 ใกล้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 
มึงยกมือหน่อยป้า
หันกัน
เออหันอยู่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 โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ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 ่เว้ย้ตัวใหญ่เยอะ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 
ไปเส้นนี้ เฮ ย มาจังเลยมัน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 จัง
กูนักโดน
จังมันเอาบ่
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เยอะตัวใหญ่เยอะตัวใหญ่เยอะ
มันสีไหน
เนี่ยมันมันกี่โลมาที่หลังบังกว่าดิ
ดังไหมอ๋อ
ไม่หลังดังแหละ
มาขับปอด้วย
โอ้ยมันก็ถึง
กี่กิโลกี่กิโลกี่กิโล
อาสี่โลห้าสี่โลหกกันปะ
กี่กิโล่ ฮะ โอ้สี่โลหกไปใช่ปะสี่โลหกสี่โลหกไป
สี่โล
สี่โลหกสี่โลหก
ไปไปไป แกแกแกขอแกแก
แกขอก่อนแกขอก่อน
แกมึงแจ้งเนี่ยแจ้งเนี่ยไปไหนนี่
แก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 แจ้งเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ลูกชายอ่ะ
มันอยู่ที่ศูนย์อาหารนะ
เออ